โอ้โหเอาแล้วครับล่าสุดครับกริพเพนฝูงใหม่ครับจัดหนักจัดเต็มสำหรับกองทัพไทยล่ะครับเท่านั้นยังไม่พอครับล่าสุดเตรียมเสริมกำลังน่านน้ำใหม่ครับเพื่อเตรียมเสริมกำลังเรือฟริเกตของกองทัพเรือครับ2ลำแบบจัดหนักจัดเต็มมูลค่าเนี่ย 35,000 ล้านครับต้องบอกเลยครับว่านี่คือการเสริมทัพชุดชนิดที่ว่าเขมรยังต้องอ้าปากตาค้างแน่นอนครับถ้าหากว่าคิดจะมีปัญหากับไทยครับ สำหรับวันนี้นะครับต้องบอกเลยครับว่าจากการรายงานข่าวที่ต้องจับตามองนะครับของครม.ในชุดนี้นะครับจ่ออนุมัติครับเพราะว่านี่คือเรื่องเร่งด่วนแล้วก็จะมีการทำสัญญากันเกิดขึ้นแน่นอนนะครับทางฐานอากาศครับเตรียมที่จะเอากิฟเพนเข้ามาอีกฝูงหนึ่งครับซึ่งฝูงหนึ่งเนี่ยมันมี12ลำครับโอ้โหบินกันให้ฟิวเฝ้าเลยทีเดียวนะครับต้องบอกว่านี่คือการปกป้องอธิปไตยในทุกรูปแบบจริงๆครับสำหรับกริพเพนของเรานะฮะซึ่งตอนนี้เนี่ยมีโครงการที่จะจัดหาและก็นำเข้ามาก่อนเนี่ยมันจะเป็นล็อตๆนะครับก็จะไม่ได้แบบเติมเข้ามาทีเดียว12ลำเพราะมันก็แพงอยู่วงเงินทั้งหมดเนี่ย 10,000.95 พันล้านบาทละครับโอ้โหเอาง่ายๆก็ 19,500 ล้านบาทครับขณะที่การซื้อเรือฟริเกตเนี่ยมูลค่าหนักกว่านั้นอีกครับ 35,000 ล้านบาทโอ้โห คือเรียกได้ว่าเสริมชนิดที่ว่าป้องกันแล้วก็ปกป้องนะครับกันภัยคุกคามจากนานาประเทศได้อย่างหายห่วงแน่นอนครับในการจัดหาจัดซื้อครั้งนี้ครับคือตอนนี้เนี่ยเขากำลังดูอยู่นะครับว่าเฟสแรกเนี่ยจะเป็นยังไงนะครับของการเสริมเข้ามาแล้วก็จะเตรียมที่จะทำสัญญากับ SAAB นะครับในวันที่ 25 สิงหาคมนี้เลยคือด่วนมากเร็วมากนะครับเพราะว่าอยากได้เลยนะครับที่สวีเดนเนี่ยก็ต้องบอกว่าก่อนหน้านี้มาเนี่ยเขมรเนี่ยมีแสบนะครับส่งหนังสือไปนะครับส่งรายงานไปไม่ให้สวีเดนเนี่ยขายอาวุธหรือเครื่องบินให้กับไทยแต่ทางสวีเดนก็ยืนยันแบบหนักแน่นแล้วทางทูตหรืออุปทูตหรือว่าทูตทหารเนี่ยนะครับที่มาดูนะครับในหน้างานที่ไทยเราเกิดความเสียหายเนี่ยต้องบอกว่าทางสวีเดนพูดชัดเจนแล้วนะครับบอกว่าไม่มีเรื่องนั้นไม่ใช่เรื่องจริงและพร้อมที่จะขายสัมผัสกำลังอาวุธทุกสิ่งทุกอย่างยุทโธปกรณ์ให้กับทางด้านของประเทศไทยนั่นเองนะครับเช่นเดียวกันครับกับโครงการในการจัดหาเรือฟริเกตของทางด้านกองทัพเรือ คาดว่าจะอนุมัตินะครับปกติแล้วเนี่ยเขาให้ลำเดียวนะ ปีละลำนะครับหรือว่าครั้งละลำเนี่ยซึ่งตอนนี้เนี่ยมาเลย2นะครับแต่ทยอยมาก่อนนะครับแต่ก็อย่างที่บอกแหละวงเงินมันสูงมากนะฮะเพื่อป้องกันแล้วก็ปกป้องอธิปไตยของไทยเพราะเราเห็นแล้วนี่เขมรมันมีเรือเขมรอยู่นะมันเสริมมานะคือหลายๆท่านเนี่ยอาจจะยังไม่รู้ว่าเฮ้ยเขมรเสริมอะไรบ้างจริงๆแล้วเนี่ยทั้งทหารกำลังพลเนี่ยเสริมมา 30,000 รายกำลังเสริมอีกเกือบแสนนะครับในบริเวณชายแดนเนี่ยก็ต้องดูว่าเฮ้ยทำไมคุณเสริมเยอะขนาดนี้แล้วยังมีเสริมเรือกองทัพเรือนะครับจีนเนี่ยให้เรือกับเขมรอีกเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยทางกองทัพไทยมองเห็นแล้วนะครับว่าตรงนี้นี่สำคัญสุดๆเลยว่าอ้าวมันเหมือนจะเล่นไม่ซื่อแล้วเขมรนะฮะบอกหยุดยิงแต่เสริมเยอะมากคือตอนนี้เนี่ยจากทางรายงานของที่ประชุมของคณะรัฐมนตรีประเทศไทยเนี่ยนะครับก็รักษาการนายกรัฐมนตรีเขาก็มีการพิจารณาแล้วแหละว่าอ่ะตอนนี้มันต้องมาแล้วนะฮะคือมันต้องจัดหนักจัดเต็มและมันจะมาช้าไม่ได้แล้วเพราะว่าการสั่งซื้อเนี่ยมันก็จะมีในช่วงของห้วงเวลาที่จะเข้ามาเสริมเติมแต่งบางทีเนี่ยอย่างที่บอกไว้ว่าใช้หรือไม่ใช้เนี่ยเดี๋ยวว่ากันแต่ว่าสุดท้ายถ้าจะใช้แล้วไม่มีในงานเข้านะครับซึ่งตอนนี้ครับรัฐบาลเนี่ยปกติจะให้ซื้อแค่ปีละลำแต่ว่าเมื่อเห็นถึงภัยคุกคามทางรายงานอันนี้ผมอ่านรายงานให้ฟังนะเขาบอกว่าทางเห็นภัยคุกคามจากการเสริมสร้างของกองทัพเรือกัมพูชาจึงอนุมัติหลักการให้ซื้อเพิ่มอีกลำหนึ่งเป็น2ลำนะครับแล้วซึ่งมีรายงานเข้ามาว่าจีนมีแผนจะมอบเรือคอร์เวต2ลำให้กับกองทัพเรือกัมพูชาอีกด้วยก็ถือว่าเป็นภัยคุกคามเหมือนกันนะครับนอกจากนี้ครับจะมีการพิจารณาในการจัดซื้อเครื่องบินกริพเพนนะครับในรุ่นนะครับ EF จาก SAAB สวีเดนระยะที่1เราจะแบ่งเป็นหลายๆระยะนะครับระยะที่1เนี่ยจำนวน4เครื่องมูลค่า 19,500 ล้านบาทตามที่ รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงกลาโหมเนี่ยนำเสนอตามความต้องการของกองทัพและก็ได้มีการคัดเลือกกันเรียบร้อยแล้วและมีการเจรจาแบบ offset policy แล้วนะครับทั้งนี้ครับเครื่องบินขับไล่เนี่ยมันเป็นเพราะว่าเครื่องบินขับไล่ F16 เนี่ยเดี๋ยวจะมีการปลดประจำการหลังจากปี 2571 ถึง 2578 เนี่ยหลังจากนี้ไปอีก 10 ปีเนี่ยนะครับเดี๋ยวเขาก็จะทยอยปลดเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วนะครับเพราะว่าใช้งานมา 40 ปีแล้วครับทุกท่านฮะมันนานมากจึงมีการตั้งคณะกรรมการคัดเลือกก็เลยเลือกมาเนี่ยเป็นรุ่นนี้นะครับงบประมาณรวมทั้งหมด 60,000 ล้านทุกคน 60,000 ล้านแบ่งเป็น3เฟสเนี่ยแหละก็อย่างที่บอกไอ้ 19,000 เนี่ยเฟสแรกโอ้โหตอนแรกนึกว่า 19,000 ทั้งหมดคือ3เฟส 60,000 ล้าน ส่งมอบเสร็จแล้วเนี่ยนะครับแล้วเสร็จในปี 2572 ก็คืออีก 3 ปีส่งมอบเสร็จโอ้โหแพงมากนะแต่ว่าข้อดีทำไมหลายคนบอกเฮ้ยทำไมไปเอากริพเพนไม่เอา F16 ล่ะนะครับเพราะว่า F16 เนี่ยจริงๆแล้วถ้าเอาแบบยุทโธปกรณ์อาวุธจัดหนักจัดเต็มเข้ามาในเครื่องเนี่ยยังไงยังไงก็อยู่ในเครื่องบินที่จัดว่าโหสุดยอด fighter แบบสุดๆทำได้ทุกรูปแบบภารกิจในการจู่โจมทำได้หมดแต่เพียงแต่ว่าเทคโนโลยีของ F16 เนี่ยที่ทางสหรัฐอเมริกาเนี่ยอาจจะยังไม่ได้ปล่อยมาให้เราเต็มยังกักอยู่นะครับยังมีหลายๆอย่างที่ไม่ได้เปิดมาแล้วก็ไม่ได้จัดมาในเครื่องแต่ถ้าเป็นทางของสวีเดนกริพเพนเนี่ยอาจจะเป็นการปกป้องอธิปไตยเนี่ยเขาจัดให้แบบโห full option อยากได้อะไรเทคโนโลยีขึ้นจอลิงก์ทุกอย่างมาพร้อมสรรพหมดเลยนะครับซึ่งทางนักบินแล้วก็ทางกองทัพบอกว่านี่แหละเป็นเหตุผลที่ว่ามันง่ายกว่าคือถ้า F16 แบบให้มาเต็มสูบเนี่ยผมว่าก็สูสีอยู่นะน่าจะเป็น choice ที่ดีเหมือนกันนะครับแต่ว่าตอนนี้เขาวิเคราะห์แล้วไงว่าสิ่งที่เราต้องการมาเนี่ยก็คือสิ่งที่มันเป็นเทคโนโลยีสมัยใหม่ไม่ใช่ว่ามาแต่เครื่องปืนไม่มีอย่างนี้มันก็ไม่ได้ไงนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยที่กองบินที่1นครราชสีมานะครับก็จะเป็นฝูงบินสตาร์เพื่อดูแลภาคพื้นที่ภาคอีสานนั่นเองนะครับถ้าเราลองมาดูรุ่นกันให้ลึกๆเลยนะครับมาดูทั้งเครื่องบินแล้วก็มาดูทั้งเรือรบนะครับว่าไทยของเราเนี่ยเป็นยังไงนะครับรุ่นใหม่นะสำหรับทางด้านของ JAS 39 Gripen EF เนี่ยนะครับตอนนี้ต้องบอกเลยนะครับที่เราจะจัดกันมาเนี่ยนะฮะ Gripen E ครับนั่งได้คนเดียวแต่ Gripen F นั่งได้2คนความยาว 15.2 กับ 15.9 ไล่เรียงตามนี้เลยนะครับความกว้างใน 8.6 เท่ากันนะครับน้ำหนักขึ้นบินสูงสุดเท่ากันนะครับแล้วก็แรงขับเคลื่อนสูงสุดเนี่ยเท่ากันนะครับจุดติดตั้งอาวุธ 10 จุดนะครับมาแบบจุกๆอะครับเอาไข่ไปกินนะต้องบอกแบบนี้แล้วก็ระยะเวลาในการเตรียมพร้อมรบเนี่ยไม่นานครับ 10-20 นาทีเท่านั้นเองถ้าทำได้ดีหน่อยก็ 10 นิดๆเท่านั้นนะครับถือว่าดีมากการเติมเชื้อเพลิงบนอากาศก็ทำได้ทั้ง2เครื่องรวมไปถึงการติดตั้งปืนอันนี้สำคัญครับ Gripen E เนี่ยดีกว่านิดนึงมันติดตั้งปืนนะครับได้กับทางด้านของ Gripen F เนี่ยติดไม่ได้ตรงนี้ก็ราคาต่อลำก็ประมาณนี้แต่เราพูดคุยกันเป็นฝูงนะครับแล้วก็ยังมีเรื่องของราคาที่มันอาจจะ drop ลงมาได้อีกนะครับขณะเดียวกันเรือรบฟริเกตเนี่ยคืออะไรครับนี่คือเรือรบบนน้ำต้องบอกว่ามันมีใต้น้ำกับบนน้ำเรือดำน้ำเนี่ยเรายังไม่มีครับถึงมีแล้วแต่มันก็ไปไม่ได้นะครับคือต้องบอกว่าตอนนี้เนี่ยเรือรบบนน้ำที่สามารถทำการรบได้แบบ3มิติคือรบบนฟ้ารบบนน้ำและรบใต้น้ำจึงเป็นเรือรบหลักของกองทัพเรือทั่วไป อันนี้ถือว่ายอดเยี่ยมแล้วนะ โดยกองทัพเรือไทยเนี่ยมีเรือฟริเกตประจำการอยู่ตอนนี้เนี่ยน่าจะประมาณ 5 ลำนะครับ ได้แก่เรือตากสิน เรือนเรศวร เรือกระบุรีนะครับ เรือสายบุรี และเรือภูมิพล สำหรับเรือฟริเกตที่ประจำในกองทัพเรือไทยก็แบ่งออกเป็นกองเรือฟริเกตที่ 1 กองเรือยุทธการ กองทัพเรือ และก็กองเรือฟริเกตที่ 2 กองเรือยุทธการ กองทัพเรือนะครับ คือต้องบอกว่าเนี่ยคือสิ่งที่เราได้มาในอดีตเนี่ยจนถึงปัจจุบันอันไหนปลดระวางก็ว่ากันไปนะ แต่ว่าถ้าเอาหลักๆเลยเนี่ยเรือหลวงภูมิพลเนี่ยนะครับก็ต้องบอกว่าล้ำสมัยสุดๆและซึ่งเรือของเราเนี่ยนะครับมีการออกแบบให้ใช้เทคโนโลยีในการล่องหนหรือตรวจจับได้ยากสามารถปฏิบัติการรบได้หมดนะครับอย่างที่บอกไปเลยบนผิวน้ำใต้น้ำและก็อากาศสามารถปฏิบัติการได้ในสภาวะแวดล้อมที่มีการปนเปื้อนทางเคมีชีวรังสีและก็นิวเคลียร์สามารถทนทะเลได้ในระดับ 8 ความสูงคลื่นประมาณ 12 เมตรทำความเร็วสูงสุด 30 กว่าน็อตนะครับมีระยะในการปฏิบัติการไกล 4,000 ไมล์ทะเล ปฏิบัติการต่อเนื่องได้ 21 วันและใช้กำลังพลนะครับปฏิบัติงานทั้งหมด 141 นายโอ้โหคือต้องบอกว่าอันนี้คือที่เรามีนะแต่ว่ายังมีอีกหลายหลายลำนะครับในเรือรบของเราแต่ว่าที่เราจะเสริมเลยเนี่ยคือชุดใหม่แล้วก็เป็นตัวใหม่ที่สามารถเสริมอาวุธพร้อมใช้นะครับแล้วก็เป็นเทคโนโลยีใหม่ๆเนี่ยจัดเต็มเข้ามาได้อีกเพียบละครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็เดี๋ยวต้องรอดูว่าทางการไทยเนี่ยจะเอาตัวไหนเข้ามาแล้วก็จะมีการติดตั้งระบบหรือว่าการนำวิถีใดๆเพิ่มเติมหรือไม่อันนี้เดี๋ยวต้องรอเขาเคาะก่อนนั่นเองครับ แชมพูสมุนไพรลดผมร่วงเร่งผมหนาทวงคืนความมั่นใจล่ะครับสระได้ทุกวันเย็นสบายหัวจัดหนักจัดเต็มโปรโคตรคุ้มได้ที่ตะกร้าด้านล่างซ้ายมือเลยนะครับ